รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเรา Dogga Doop เตรียมพร้อมคาสโนวาบราวนี่หล่ออย่างเงี้ยคารมดีไม่เคยเป็นรองใครใคร
เก่งไปซะทุกเรื่องอย่างฉัน ผัดไทยไฮเทคมั่นใจ ไม่เคยถอยมีอุดมการณ์ที่แน่นอนจริงจัง
ชอบลุยและบ้าพลังข่าวบ่อยแจ็คพอตไม่ยั้ง
สุดสวย beauty power กุชชี่เจ้าแม่แฟชั่น
แต่ดวงดีใครจะเกินหลักกี่มูทูเท่านั้น
ออกมาปฏิบัติการอย่าช้ามารวมพลัง เรา Dogga Doop ดอกกัน Dogga Doop ลุยเรา Dogga Doop ดอกกันดูไม่ยอมแพ้เรา Dogga Doop ดอกกัน Dogga Doop เรา Dogga Doop ดอกกันดูไม่ยอมแพ้
วันนี้เสนอตอน ด่านทดสอบทั้งห้าตอนจบ ความเดิมตอนที่แล้ว เหล่า Dogga Doop ได้เข้าทดสอบกับด่านทั้งห้าเพื่อที่จะได้เป็นตำรวจ จนกระทั่งมาถึงคิวของแจ็คพอตจอมลุย ที่ต้องต่อกรกับด็อกร่างยักษ์ แจ็คพอตจะผ่านไปได้หรือไม่ ติดตามชมได้เลยครับ
เฮ้ยอะไร ไปไหนเหรอเอ
สงสัยรู้ผลแพ้ชนะแล้วมั้ง หมดท่าแล้วเจลง
เฮ้ย โอ้ย
นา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 
เฮ้ยเจ้าหนูนี่ยียวนกวนบาทาซะจริงๆแบบนี้ต้องโดนไอ้
ว้ายตั้งตัวก่อนดิ ฮะ
เฮ้ยหนีไปไหนฮะ
แน่จริงก็จับให้ได้ดิฮ่า
หนีดิเฮ้ยเฮ้ยไปไหนฮะเฮ้ย
ตามมาตามมาตามมา
กลับมาดิกลับมา
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยเจ้าพวกนี้มาทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
อะน่าน่าน่าอะน่าน่าน่ายี่ห้า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเล่นสหอบเลยโอ้ยแรงดีเหลือเกินนะไอ้หนูเออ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 
ลุงเองก็หืดเหมือนกันนั่นแหละ หรือว่า
หรือว่า เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โหสงสัยจะเอาจริงกันแล้ว
ไอ้เฮ้ยช็อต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 
ยอโหน่ากลัวชะมัดเลย
ช็อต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 หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
สองคูณสองเป็นสี่
สี่สาวผู้หญิงถึงผู้หญิง
โอ้ยจริงจังจาดีดา
จะเกย
เย้ยเออ
เฮ้ยตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังตบพร้อมๆกันรักกันไว้เถิดเราเกิดบ้านเดียวกัน เย้ โอ้โหนี่แจ็คพอตใช่ปะเนี่ยฮะ
ลุงโจอี้แมนบอกค่ะ
อ้าวแหมแจ็คพอตนี่มันโตขึ้นเป็นกองจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
โจอี้ก็ดูแก่
เอาเหรอ
อะไรกันเนี่ย
ดูขึ้นเยอะนะครับ
แล้วเองมาเมืองหลวงนานหรือยังอ่ะเนี่ย
หนูมาสมัครเป็นตำรวจจ้าเนี่ยลุงหน้าบูดๆตรงนั้นเฮ้ยฉันอะมาเอาเหรียญจากลุงอะ
โอ้ยไอเหรียญเนี่ยเหรอเอาไปเลยคนบ้านเดียวกันต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ขอบคุณลุงโจอี้อีหลีเด้อ
บอกเป็นหยังดอกงั้นลุงลาก่อนนะโชคดีมีชัยสวัสดีนะชัยโยโฮฮิว
ยี่ห้านี่ครับบอสเอาเหรียญมาได้แล้วครับ
เอาผ่าน
ผ่านเพราะว่ารู้จักกัน โอ้ยไม่รู้ว่าด่านนี้จะเป็นอะไรอีกนะเนี่ย
ด่านที่สี่ที่เนี่ยแหละ
หา
หาบาดัชชุน โอ้ย
ฉันเอาเหรียญไปซ่อนไว้ในบาร์ด่านนี้ทดสอบความสามารถการปลอมแปลงเข้าไปในหมู่ของศัตรูพวกเธอคงรู้กิตติศัพท์ของบาดัชชุนดีละสินะ
เฮ้ยไม่อยากจะคิดเลย
ไม่ใช่ดัชชุนห้ามเข้า
แบ่งแยกชนชั้น
บาร์ชั้นสูง
ด่านนี้ก็คือกายาดังนภา
เรื่องฝีมือการเมคอัพปลอมตัวต้องยกให้กุจจีนี่
โอ้โหทั้งเสื้อผ้า ทั้งหน้าผมเตรียมมาพร้อมเลยอาไฮ
เออเออกุจิผมว่ายังไงก็ดูไม่เหมือนนะครับ
แต่เรื่องการปลอมตัวน่ะสำคัญที่การแสดงไม่ใช่ใบหน้าเอ้าแจ็คพอตหน้าเด้อเออเออครับหนักครับ
เอาไหวไหมไหวไหม
โอ้ยเห็นไหม
เอา
เริ่มมาก
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย
นั่นน่ะดี ดู
ใครจะลองของ
ดัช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 
ชะชุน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 ถูกต้องเรารู้กันเชิญครับ
โอ้โหเขามีรหัส
โอ้คุณกุจิพูดภาษาต่างประเทศได้ด้วยสุดยอดเลย
เออแต่ฉันว่าไม่ใช่นะ
เอ๊ะแล้วเหรียญอยู่ไหนนะ ว้าวเจอแล้วโอ้ยเบาๆเบาๆเหรียญอยู่นั่นน่ะแจ็คพอตไปทางนั้นเร็วเข้า ได้ได้เลยครับ หนักครับหนักครับอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้ว
บาขั้นเทพเขาควงลูกบอลเล่นกัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรแบบแบบฮะ ลูกบอลนี่นะของโปรดเลย ได้แล้วล่ะเย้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 แจ็คพอตแจ็คพอตเป็นอะไรไป ไม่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 เดี๋ยวหยุดนะแจ็คพอตหยุด
อะไรอะไรอะไร
ดัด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 
ลูกบอลลูกบอลลูกบอล โอ้ยแจ็คพอตนะแจ็คพอต
ดัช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 
โอ้ยไม่ไหว
พอ
แล้วไม่ได้ โอ้โห โอ้ยโอ้ย สะเทือนมาถึงข้างนอกเลย
ได้แล้วค่ะบอสค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยแต่ละด็อกผิดเป้าหมายหมดเฮ้ย ผ่าน
สำเร็จ
ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะสามารถผ่านด่านอันแสนหฤโหดของฉันมาได้ไกลถึงขนาดนี้ แต่ก็ยังเหลือด่านสุดท้ายอีกด่าน นั่นก็คือ
ไหนครับ คุณคุณคุณ
ดูซะให้เต็มตา
ไหนขอชมหน้าหน่อยโอ้โหชัดเลยว้าว ซือเจ สวยสุด
สุดสวย
ซือเจ
ชิงแชมป์
คาราเต้
เธอเก่ง
จริงจริง
ไม่ได้แค่
เอาแต่
เท่เท่
เทคนิค
ต่อสู้
พระบู
โอ้โห
ดูดี
ไม่มี
เล่เก้
ใจอ่อนอย่างพวกนาย
ระวังไว้จะขาเป๋ เย้
ด่านนี้จะต้องเอาชนะซือเจเพื่อแย่งเอาเหรียญมาให้ได้แต่ถ้าตกเวทีก็ถือว่าแพ้ และด่านนี้ก็คือถ้าคุณแน่อย่าแพ้ซือเจ
อืมงั้นด่านนี้ผมคงต้องออกโรงเองซะแล้ว
โอ้ no no ไม่เอานะนายขนยุ่งฉันยังไม่อยากเห็นนายต้องร้องไห้ขี้มูกป่องนะคะ
คุณนั่นแหละที่ต้องระวังเอาไว้ตอนเรียนมัธยมน่ะผมได้เป็นแชมป์วิ่งผลัดด้วยนะเออ
เออแล้วมันเกี่ยวกับการต่อสู้กับฉันตรงไหนยะ
บราวนี่สู้สู้บราวนี่สู้สู้บราวนี่
สู้อยู่แล้ว
เริ่มได้
ฮึชอบพระเจ้าครับเฮ้อาฮ่าได้จังหวะแล้วพระเจ้าครับอาจิครับอาจิอาชอบฮ่าฮ่าเป็นไงเป็นไงงงไหมงงไหมอาจจะฮุบวุบเยอะจะครับพุ่งกันนะแหวกเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยจะเอาจริงได้หรือยังจะแชมป์จ๋า
ไม่ยอมหรอกนะยาย
แน่
ครับ
มาเลย
เฮ้ยชอบโอ้ยโอ้ยพลาดพลาด
เอาละมัดพิฆาตทลายภูเขา
โอ้ยอ้าย
ตายตายชกซะเต็มแรงเลยเรา เออเอ๊ะนายขนยุ่งตายหรือยังอะฮะนี่นายขนยุ่ง
แร่ไอ้ยอเย็นนี่แน่ อ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างล่ะครับซือเจ๊ไอ้เจ๊เอ๋เอาเอาอุ้ยอุ้ยท่าทางจะบอบช้ำเออเออคือคือคือซือเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจน่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะครับ เอายอเย็นเหมือนกัน
ฉันเป็นผู้หญิงนะ
โอ้ยใครก็ได้ช่วยรับหน่อยน้ำใจ
ห้ามใจอ่อนกับคู่ต่อสู้นะนายขนยุ่งแถมยังตกเวทีแล้วด้วยนายน่ะหมดสิทธิ์เป็นตำรวจฝึกหัดแล้วล่ะ
มิจะ
ขำอะไรไม่ทราบยะหรือว่าตกเวทีจนสมองฟั่นเฟือนไปแล้วอะ
เฮ้ยซือเจดูที่ข้างเอวก่อนดีกว่าว่าอะไรหายไป
เอออะไรนะ
นั่นไงนั่นไง
นายนี่มัน
นี่อยู่นี่ว่าไงครับบอส
เฮ้ย ผ่าน
โอ้ไม่โอ้รับไม่ได้
สำเร็จ
แล้ว
สำเร็จแล้ว ทุกด็อกจะได้เป็นตำรวจฝึกหัดที่สถานีตำรวจ Dogga Doop ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่อย่าลืมว่าหนทางการเป็นตำรวจจริงๆยังอีกไกลเพราะฉะนั้นขอให้ทุกด็อกตั้งใจและจริงจังกันด้วยนะ
ครับ
อืมนี่ อืม อ้าว
ฮ่าฮ่ายี่ห้า
ยอ
อืม
นี่
รักนะเด็กโง่
No way
แล้ววันหนึ่งจะยูเทิร์น
เอาล่ะขอต้อนรับทุกด็อกสู่สถานีตำรวจ Dogga Doop
เย้
เย่มาก
และแล้วด็อกทั้งห้าก็ผ่านด่านทดสอบอันแสนหฤโหดมาได้แบบเฉียดฉิวแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมเอาใจช่วยด็อกทั้งห้าด้วยล่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับดุบดูบ
มาลองเป็นแฟนมาปิ๊งรักกันดีกว่าถ้าได้ลองอยากท้าว่าจะติดใจรู้บ้างไหมอย่างฉันก็ขั้นเทพไม่แพ้ใครๆโอ้มา
อย่าลองตัวเองเลย
มาลองเป็นแฟนมาปิ๊งรักกันดีกว่าทุกสิ่งอย่างเธอขอฉันจะจัดไปไม่ได้โม้ที่ฉันพูดไปมีแต่ความจริงใจโอ้ไหม
เป็นข้าคิดถึงกัน